คนหายหน้าเหมือนได้เห็นไหม
อืม
อ๋อ
ไม่เห็นพี่ดิลกทองวัฒนาก็ถือภาพหายคน
เห็นไหม ใช่
นั่นนั่นนั่น
หนึ่งใช่ไหม
ใช่เมื่อ
อัน
ครับ
วานเราเห็นของพี่ปีประวิทย์นะคะคือ
นั้นอันนั้น
ครับ
เป็นแคมเปญของมูลนิธิกระจกเงานะคะคือดาราที่มีชื่อเสียงเนี่ยจะมาถือรูปของคนหาย ที่หน้าคล้ายคนดังซึ่งตอนนี้ก็มีปล่อยออกมานะคะมีรูปของคุณเอมณีรัตน์กับข้อความว่าถ้าจำเอได้ก็ต้องจำน้องจีจี้ได้นะคะแล้วก็ของอาหมูดิลกเนี่ยมีข้อความว่าถ้าจำหน้าอาหมูได้คุณจะจำหน้าคุณสหัสได้แล้วก็ยังมีรูปของอาไทยนะคะกับข้อความว่าถ้าคุณจำหน้าอาไทยได้คุณจะจำหน้าน้องอ้ำได้ยังไม่หมดนะคะมีรูปของพี่อุ่นเรือนหรือว่าลำดวนในบางรักซอย9กับข้อความว่าถ้าคุณจำหน้าพี่อุ่นเรือนได้คุณจะจำหน้าคุณแพรพันธ์ได้นะแล้วก็มีหลายคนเนี่ยที่ชอบไอเดียนี้มากแล้วก็ช่วยกันแชร์ใช
อืม อืม โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วฮะ
่
โอ
ทางทีมงานของเรานะครับพี่อ้นพี่ย่าพี่วูดดี้ครับได้โทรนะครับไปสอบถามมูลนิธิกระจกเงานะครับผมได้ข้อมูลมาว่ายังมีภาพคนดังนะครับหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยออกมานะฮะและเป็นแคมเปญที่อยากจะให้สังคมไทยเนี่ยช่วยเหลือกันจริงๆนะครับถ้าใครเจอหรือใครที่เห็นแบบหน้าเหมือนคล้ายๆกันเนี่ยนะฮะก็โทรไปแจ้งเบาะแสได้ที่080นะครับ775
้
2673ครับผม
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเรามีข้อมูลมาบอกหน่อยสำหรับคนหาย
ครับ
เราควรจะทำยังไงนะคะเบื้องต้นเลยเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าทำความเข้าใจใหม่ว่าแจ้งความคนหายเนี่ยไม่ต้องรอ
ค่ะ
24 ชั่วโมงแล้ว
ครับ
คือเมื่อรู้ว่าหายแจ้งได้เลยไม่ต้องรอครบ
เลิศ ค่ะ
ครับ
24 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุเองก่อนว่าคนหายเนี่ยอยู่บริเวณไหนเช่นแถวนั้นมีแหล่งน้ำคลองแม่น้ำหรืออาจจะตกน้ำจมน้ำได้หรือว่าสอบถามร้านค้าวินมอไซค์ว่าคุ้นหน้าไหม
ครับ
หรือถ้าแถบนั้นมีกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะก็จะได้รู้เส้นทางทิศทางว่าเขาจะไปในทิศทางไหนเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งเนี่ยถ้ามั่นใจว่าหายไปจริงๆให้แจ้งความได้ทันทีที่สถานีตำรวจใกล้บ้านนะคะหรือว่ามูลนิธิกระจกเงาให้ช่วยประสานงานได้ทันทีค่ะ
อืม
อ่าฮะมาที่เรื่องของเด็กหายกันบ้างดีกว่านะคะส่วนใหญ่เนี่ยที่เด็กหายเนี่ยมักจะหายในที่ที่คุ้นเคยอย่างเช่นที่ทำงานพ่อแม่
ครับ
หน้าโรงเรียนหน้าบ้านหน้าตลาดนะคะตามสถิติปี 2558 เนี่ยมีคนถูกแจ้งหายประมาณ 1,600 คนนะ
ครับ
แล้วก็เป็นเด็ก
อืม
592 คนคือเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณวันละ2คน
โอ้โหวันละ2
ซึ่ง
คนเลยเหรอ
ใช่ 2คนนะ
เยอะนะเยอะนะพี่
อ๋อทุกวันอ่ะ
สามารถที่จะตามเจอได้ 80% ของคนที่หายนะคะ
ครับ
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีวิธีป้องกันเนี่ยมาฝากกันนะคะคือข้อหนึ่งเลยเนี่ยยังไงก็ตามแต่พ่อแม่จะต้องไม่ปล่อยให้เด็กเนี่ยอยู่ตามลำพังเด็ดขาดนะคะ
ครับ
อืม
ข้อ2นะคะสอนให้เด็กอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้า
อ่าอันนี้
นะ
หรือไปรับ
อัน
สำคัญ
ของ
นี้สำคัญมากอย่าไปรับเงินไปรับขนมหรือรับของต่างๆ
อืม
อ่า
จากคนแปลกหน้านะคะแล้วข้อ3นะคะควรที่จะสอนให้เด็กเนี่ยถ้าตกอยู่ในอันตราย
ครับ
จะต้องร้องขอความช่วยเหลือเพราะเด็กบางคนเนี่ยจะกลัวไงก็จะเงียบเงียบไงกลัวต้องรีบร้องเลย
กลัว ต้องคอยฝึกลูกเอาไว้เนาะ
ใช
ใช่
่
ลียานี่ไม่มีรับของแล้วแหละ
ใช่
ไม่มีไม่มี
ลียานี่ไม่สนใจใครด้วย
ลียาไม่มีคุยกับคนแปลกหน้าแน่นอน
เออ
วอดอวอดอ
นี่จะบอกว่าเด็กเด็กเด็ก
มีหมาอยู่แถวนั้นด้วยเหรอ
ใช่มีหลายนี่ไงมีหลายตัวนะ
<laughs> ได้ยินหมาเห่า
นี่เป็นหมาทิเบต
ไหน
เป็นหมาทิเบตให้ดูนิดนึง
อ๋ออยู่ใกล้ๆวอดอเลยไง
น่ารักไหม
เฮ้ย
เราก็เอ๊ะเสียงหมาจากไหนในสตู
โอ
ต้องทักทายภา
ไม่มี
้ย
ษาทิเบตด้วยไหม
เป็นหมาพื้นเมือง
น่ารักอ่ะ
<laughs> น่ารักอ่ะน่ารักนะ
นี่จะบอกว่า มีสองอย่างที่คนที่นี่เขาบอกว่าระวังให้ดีระวังถ่ายทอดสดแล้วก็ระวังตกเขาคือหมากับลิง
อ๋อเหรอลิงด้วย
ลิงที่นี่สามารถผลักคุณตกเขาได้อันนี้ก็มายืน
จริงเหรอ
เฮ้ย
ที่ยืนมองอยู่รอบข้างคือยืนลุ้นอยู่ว่าจะไม่มีลิงมาผลักแล้วตกเขา
นี่ยืนเกรงอยู่ใช่ไหมเกรงหน้าท้องไว้นะ
ยืนเกรงอยู่ยืนเกรงอยู่
ถูกจริงๆจะบอกว่าโครงการนะคนหายไปนี่ดีมากถ้าเกิดว่าใครนะโทษทีที่หายไปแล้วหน้าเหมือนวอดอนี่ยินดีเป็นอาสานะ
เดี๋ยวโดนผลัก
ครับ
นี่ไง
จริงๆเราชอบโครงการนี้มากแต่จะบอกว่าคุณจะต้องพิจารณาในการติดวงจรปิดแล้วครับทุกคน
ฮะ
ใช
ไม่ว่าจะเป็นใน่บ้านหรือว่าหน้าบ้านต้องดูด้วยว่าในหมู่บ้านคุณมีด้วยหรือเปล่าเพราะอะไรเพราะอย่างน้อยคุณก็จะได้เห็นว่าเมื่อครอบครัวคนรักของคุณเนี่ยออกไปจากบ้านเขาไปทางทิศทางไหนอันนี้สำคัญมากหรือว่าเขาไปกับใครนะครับ
ใช่
อือหือ
จ้ะ
ก็ต้องระมัดระวังให้ดี
ค่ะ
บ้านเราต้องติดไว้เลยนะเพราะว่าวันดีคืนดีสามีเราหลงนะ
เนาะ ฮะ เดี๋ยว
เดินออกไปปากซอยแล้วก็ร้านขายของชำต้องเอาลุงมาส่ง
ลุงหลงแล้วเหรอ โอ้ย
<laughs> ต้องปักชื่อเอาไว้ที่แขนเสื้อ
เออมีเบอร์ด้วย
เออ
มีเบอร์ติดต่อ
นะมีเบอร์
ขนาด
อ่ะ
อ่ะ
นั้นเลย
ครับ
ก็โครงการดีๆนะคะ
นั่นแหละ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
ดูกันจบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับใจเย็นๆก่อนนะครับผมคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปไหนนะฮะกด Subscribe ก่อนเลยนะครับด้านล่างนี้นะฮะแล้วคุณจะไม่ตกข่าวอีกต่อไปเชื่อผมกดเลยครับ